สวัสดีครับผมบันคิวเบอร์นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาสอนประกอบและแกะรูบิก Skewb นะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยมาเริ่มแกะกันก่อนนะครับ คนที่ว่าแกะไม่เป็นแล้วอยากจะแกะแล้วอยากประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราทำอย่างนี้ก่อนให้มันติดกันนะครับ แล้วก็ แกะอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอานิ้วสอดเข้าไป แล้วก็ดึงแรงๆนะครับ ลองดึงดู ถ้าดึงไม่ได้ข้ามไปสีอื่นแทนก็ได้นะครับ เราดึงได้แล้ว ต่อไปก็ มาดูตรงนี้นะครับ เราดึงชิ้นมุมที่มันดึงได้นะครับ ชิ้นนี้ดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปดึงมันนะ ดึงชิ้นที่มันดึงได้พอ ต่อไปตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ มันแกะง่ายแล้วแหละ นี่ โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีชิ้นแกนของมัน แล้วก็มีชิ้น อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวคิดก่อนนะมันเรียกว่าอะไร อันนี้ชิ้นขอบนะครับ แล้วก็อันนี้ชิ้นมุมเนาะ โอเค ขั้นตอนแรกเนี่ยคือการใส่ชิ้นขอบครับ เราเลือกสีสีหนึ่ง ผมเลือกสีเหลืองแล้วกันนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในร่องสีเหลืองเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เสียบเข้าไป ของบางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนผมนะครับ ก็ ใช่แหละ เพราะว่าของผมมันเป็น ของโมฟังเจ้าชีนะครับ แบบ stickerless ด้วย ใครเป็นสติกเกอร์ก็มันก็ประกอบคล้ายๆกันนั่นแหละ โอเค นี่ไง ต่อไปเราทำอีกสีหนึ่งนะครับ ผมทำสีส้มแล้วกัน ทำสีส้ม ตอนนี้เราเข้าแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ชิ้นมุมตรงนี้นะครับ โอเค ใส่เข้าไป จากนั้นต่อไปก็คือใส่ชิ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ของคนที่ใช้สีอื่นทำก็ใช้สีอื่นนั้นไป โอเค เข้าแล้วนะครับ เราก็จะได้มาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณนี้นั่นเอง ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ผมคิดว่าง่ายแล้วนะครับ ก็คือการใส่ชิ้นบนนี้นะครับ แล้วก็หันให้มันถูก จริงๆเราควรหันด้านแบบนี้นะครับ ที่ว่ามันตรง ที่ว่ามันอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ในให้มันตรงล็อกของมันเนี่ย มันจะยัดไม่เข้าเนาะ โอเค ใส่ให้มันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำด้านหาด้านอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบข้างล่างลง เสียบลงไปข้างล่างก่อน แล้วก็กดค่อยๆกดลงไป มันจะเข้าข้างบนเองนะครับ ชิ้นอื่นหลุดไม่เป็นไร ใส่กลับเข้าไปใหม่ได้ โอเค ต่อไปเราใส่ชิ้นมุมตรงนี้ก็ได้เลย เข้าแล้วนะครับ ต่อไปก็ชิ้นตรงนี้ธรรมดา โอเค เรามาตรงนี้ต่อนะครับ ใส่ชิ้นมุม แล้วก็ชิ้นมุมตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ คือชิ้นขอบนั่นเอง ก็ดู แล้วก็หันมาด้านแบบเนี้ยให้มันใส่ง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปโอเค โอเคนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละ หมุนได้แล้วนะครับ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย วันนี้ผมอาจจะประกอบนานนิดหนึ่งนะ